ตรงตามปกทุกอย่างค่ะจริงๆแล้วสวยกว่าที่เอ๊คิดไปด้วยซ้ำ
ค่ะ เลย
ค่ะมีความสุขมาก
เฮ้ยส่วนกลางทำดีมาก
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับลูกค้า Pattaya Pro อีกหนึ่งท่านนะคะ คุณเอแล้วก็คุณจรนะคะ ลูกค้าจากอเมริกาค่ะเอ่อจะเป็นกลุ่มลูกค้าแรก ๆ เลยที่ซื้อโครงการ Panora Estuaria กับทาง Pattaya Pro ไปนะคะ คุณเอค่ะวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกเลย
ใช่ค่ะ
ที่ทาง Pattaya Pro เราพาลูกค้ามา inspect นะคะ หลังจากดูโครงการทั้งหมดแล้ว เราใช้เวลา สาม ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่เยอะมาก
<laughs> จะบอกว่าส่วนกลางเยอะมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะถามคุณเอนิดนึงค่ะ หลังจากชมโครงการแล้วมีความประทับใจยังไงบ้างคะ
อือฮึก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตอนที่เลือกซื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าเราชอบที่อยากจะมีสถานที่ที่ติดกับทะเล
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นตอบโจทย์ของเอเอง แล้วก็ดูจากแผ่นโบรชัวร์ตอนนั้นนะเนาะมันตอนนั้นที่มานี่ยังไม่มีอะไรเลยเป็น
ค่ะ ตอนนั้นเราซื้อเป็น paper จริงๆค่ะ
เป็น ใช่เป็น paper แล้วก็ดูจากในนั้นว่ามีส่วนกลางหลายอย่างเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เราก็ดูว่าเอ๊ะมันเป็นภาพกราฟิกเนาะของจริงจะเป็นยังไงแต่วันนี้ต้องตอบว่าวันนี้ได้มาดูของจริงแล้วตรงตามปกทุกอย่างค่ะจริงๆแล้วสวยกว่าที่เอ๊คิดไปด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 อา นะคะ
Well, the most impressive thing is actually the speed
อะฮะ
and and the quality of the construction,
อืม
because I'm used to things taking a lot longer to happen.
Correct, correct.
But I mean, beyond that, and this is not part of the construction project, is the physical setting is beautiful.
So any more that you want to add or
No, that will work for me.
<laughs> the only one thing that I want to complain is that it take us three hours to walk around.
I needed to stretch my legs after the plane.
<laughs> It's too much.
It was all good.
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ประทับใจยังไงบ้างคะ
โอ้โหประทับใจ
ค่ะ
น่าอยู่ร่มเย็นอ่ะ
ค่ะ
เดินไม่เหนื่อยเลยเดินดูทุกตึกทุกตึกเอ่อ่
นี
ทุกทุกอาคารเขาจะติดต่อเชื่อมโยงกันตลอดค่ะ
ค่ะ จะจะบอกว่าคุณแม่เดินไปแล้วก็ยิ้มมีความสุขตลอดเลย
ค่ะค่ะมีความสุขมากค่ะแล้วห้องเขาแบบตกแต่งภายในอืมโอเคเลยอ่า
ค่ะ ถือถือว่าคุณภาพดีใช่ไหมคะ
สนใจ ค่ะคุณภาพดีสนใจมาได้นะคะที่นี่ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอเลิฟคะสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ว
ใจอีกแล้ว
คุณหมอเลิฟจะเป็นคนที่มาดูโครงการตั้งแต่แรก ๆ เลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
วันนี้มาดูอีกครั้งหนึ่งเยี่ยมชมอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างคะของจริงที่เกือบเสร็จแล้วนะตอนนี้
ต้องเรียกว่าหุยปลาบปลื้มแล้วก็ภูมิใจเราต้องขอบคุณพี่มดมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณเช่นกันค่ะ
เพราะ เพราะว่าถามว่าเออตอนแรกก็อย่างที่บอกก็เห็นแต่ paper เนาะแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรมากมายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเฮ้ยส่วนกลางทำดีมากแล้วก็บอกตรงๆวันนี้พี่มดพาเดินสามชั่วโมงเหนื่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรเลยค่ะ ยินดีค่ะ
คือคือส่วนกลางคือเยอะมากๆจริงๆแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่า
ยินดีค่ะ ค่ะ
เอ้ยไม่คิดว่าจะแบบสวยได้มากขนาดนี้คือเป็นมาตรฐานที่แบบคือตัวเลิฟเนี่ยอยู่อเมริกาเนาะทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนสระว่ายน้ำดาดฟ้าหรืออะไรต่างๆนี่หรือว่าจุดเชื่อมโยงที่เป็นสวนหย่อมด้านดาดฟ้าด้านบน
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ทำงานแบบออกมาแบบดีมากแม้กระทั่งเก็บรายละเอียด่แม้กระทั่งทางเดินสำหรับคนที่ตาบอดหรือลิฟต์หรือว่าวีลแชร์อะไรต่างๆคือ
ใช ค่ะ เขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมากจริง
มองว่าไม่ใช่แค่ว่าเราตามวัยนี้ที่จะอยู่
ๆ ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่วัยที่เราต้องอายุมากขึ้นหรือว่าเด็กน้อยๆห้องน่ารักน่ารักก็ยังมี
อืม ที่ที่นี่มดบอกว่า
ทุกเพศทุกวัยจริงๆใช
beyond expectation จริ่งๆนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้เกินไปสำหรับ
จริงเลย ไม่เกินคือ
สำหรับการการใช้คำนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ทุกท่านคะมาเถอะค่ะมาเป็นเพื่อนบ้านกันค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณคุณโลมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองหนึ่งโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ